ก็จริงๆในเนื้อเรื่องเนาะที่เราจะมานำคุยกันในวันเนี้ยก็จะทำงานผ่านรูปแบบแพลตฟอร์มตัวหนึ่งแหละที่เป็นของทาง Dassault นะ
อา อืม
ที่ชื่อว่าตัว
ครับ
3DEXPERIENCE
อาครับ
ก็เราจะอยากให้เห็นว่าเวลาเราทำงานกันเนี่ยนะครับมันสามารถพูดคุยมันโต้ตอบได้มันเปิดไฟล์ผ่าน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นระบบคลาวด์ใช่ไหมคลาวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบคลาวๆอยู่แล้ว
ใช่ๆ <chuckles> คาวๆใช่ไหมคลาวพี่คาว
ไม่ คลาวคลาวออกเสียงชัดๆนะคลาว
<chuckles>
<laughs> นะครับช่วงนี้มันก็ทำงาน work from home ถ้ามีตัวเนี้ยมันก็จะดีทำงานร่วมกันสักโปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเจอกันก็ได้เราก็มาคุยกันผ่านรูปแบบแพลตฟอร์มตัวนี้แหละ
อืม ครับ อืม
เนาะมันก็ปลอดภัยทั้งพี่ทั้งผมแล้วก็คนอื่นๆด้วยไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องเสียตังค์เนาะ
ครับ ใช่ๆแล้วประสิทธิภาพการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าข้อมูลอยู่บน
ดีขึ้นเด้
database เดียวกัน
ดีขึ้นดีขึ้นมันต้องบอกว่าดีขึ้น
ต้องดีขึ้นด้วยนะ
ดีขึ้น
<chuckles>
สวัสดีครับสวัสดีพี่ป๋อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตุ้มพบกับรายการฟองฟอด Sunday นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็วันนี้อยู่กับพี่ตุ้มกับผมนะครับพี่ตุ้ม
ผมนี่ใครอ่ะ
ฮะก็ผมเจริญชัยไงครับพี่โอ้โหจำไม่ได้อะเนี่ยอยู่บ้านหลายวันเนี่ย
ผมนี่ใครอ่ะ โอ๊ยทุกวันนี้คุยอยู่กับกำแพงกับจิ้งจกมาแล้วเนี่ย
<chuckles> แล้วนี่เอาลูก <chuckles> คุยกับกำแพงนี่
ไม่ได้ไปไหน มีกำแพงกับจิ้งจก
แล้วแฟนไปไหนอะพี่ นะ แล้วเด็กไปไหนอะเด็กอะเด็กไม่ไปเหรอโอ้ยแล้วนี่ใส่หน้ากากอะไรมาเนี่ยหืม
ไม่ไป นะไม่ไป หน้ากากฮีโร่
หน้ากากฮีโร่เหรอ
เราปกปิดเอาไว้
ปราบโควิดได้ป่ะตัวเนี้ยปราบโควิดได้ป่ะ
ตัดไม่ได้ ไม่ได้ติดเหมือนเดิม
ติดเหมือนเดิมใช่ไหมนึกว่าปราบโควิดได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยแล้ววันนี้เรามาจะแชร์อะไรกันดีพี่วันนี้
ก็จริงๆวันนี้มันก็เป็นช่วงในการสืบเนื่องจากเราทำงานที่บ้านกันใช่ป่ะ
ใช่
ทั้งพี่ป๋องแล้วก็ทั้งผมเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านเราก็เลยแบบแนวคิดว่าเฮ้ยเวลาเราทำงานกันต่างที่กันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการคุยงานการสื่อสารงานกันยังไงอะ
อืม
พี่ป๋องมีแนวคิดยังไงโทรคุยกันเหรอ
ก็ จริงๆก็โทรคุยที่เราใช้กันแบบเดิมๆนะพี่ก็โทรคุยมีไลน์มีเมลนี่แหละเห็นเพื่อนเพื่อนวิศวกรเขาก็ทำแบบนี้กันก็
อืม
meeting อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ก็ถามว่าประสิทธิภาพมัน โอเคไหมมันก็ระดับหนึ่งอะแต่เขาก็บอกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบเวลาเขาส่งเมลมาอย่างเงี้ยมันส่งบางทีต้องแก้กลับไปกลับมาเนี่ยเมลมันเยอะ มันก็จะสับสนอันนี้ก็จะมีโอกาสที่มันผิดพลาดได้
อืม
ซึ่งบางทีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือพอ work from home เนี่ยเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของบริษัทเนี่ยเขาเป็น PC ไงเขาไม่ยกกลับบ้านทีนี้ถ้ามีงานด่วนนี้ก็ต้องเข้าบริษัทพอเข้าบริษัทก็มีความเสี่ยงอีกว่าเดี๋ยวไปพบเจอคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยทำงานลำบากหน่อยช่วงนี้เพราะว่าก็ต้องกักตัวเพื่อชาติอ่ะหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วย
มันก็ต้องกักตัวเนาะเพื่อความปลอดภัยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยแนะนำไอ้ตัวนี้ไปที่เราทำกันอยู่นี่แหละไอ้ตัว 3DEXPERIENCE นี่แหละพออธิบายอย่างเงี้ยก็บอกเอ้ยมันก็ดีนะมันอัปเดต real time ดีมันก็ช่วยลดความผิดพลาดในเรื่องของแบบเรื่องการสื่อสารซึ่งดูแล้วเขาก็สนใจอยู่เดี๋ยวหลังโควิดเดี๋ยวว่า
จริงจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะสนใจอยู่จริงป่ะ
นะ จริง
อ๋อ
จริงจริง
ก็ดีดิ
เดี๋ยวเนี่ยจะไปทำอะไรอีกอ่ะ
เปล่าอย่างนี้อะไร
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองแชร์อันนี้กันดูนะว่าเอ้ยเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆ engineer ด้วยกัน
ก็จริงๆในเนื้อเรื่องเนาะที่เราจะมา
อ่า
คุยกันในวันนี้ก็จะทำงานผ่านรูปแบบแพลตฟอร์มตัวหนึ่งแหละที่เป็นของทาง Dassault นะ
อืม
ที่ชื่อว่าตัว
ครับ
3DEXPERIENCE นะครับ
อ่าครับ
ก็เราอยากให้เห็นว่าเวลาเราทำงานกันเนี่ยนะครับมันสามารถพูดคุยมันโต้ตอบได้มันเปิดไฟล์ผ่าน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นระบบคลาวด์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เวลาเราทำงานปุ๊บเนี่ยเราก็มันเป็นคลาวด์อ่ะทุกวันนี้มันก็คลาวด์หมดแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม
คลาวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบคลาวๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ <chuckles> คลาวๆใช่
ไม่
คลาวพี่คลาวคลาว
คลาวคลาวออกเสียงชัดๆนะคลาว
<chuckles>
<laughs> นะครับก็เลยแบบว่าเอ้ยช่วงนี้มันก็ทำงาน work from home ถ้ามีตัวเนี้ยมันก็จะดีนะเราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกเราก็คุยงานอย่างผมกับพี่ป๋องเนี่ย
อืม
ทำงานร่วมกันสักโปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเจอกันก็ได้เราก็มาคุยกันผ่านรูปแบบแพลตฟอร์มตัวนี้แหละ
อืม ครับ อืม
เนาะมันก็ปลอดภัยทั้งพี่ทั้งผมแล้วก็คนอื่นๆด้วยไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องเสียตังค์เนาะ
ครับ ใช่ใช่แล้วประสิทธิภาพการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าข้อมูลอยู่บน
ดีขึ้นดิ
database เดียวกัน
ดีขึ้นดีขึ้นมันต้องบอกว่าดีขึ้น
ต้องดีขึ้นด้วยนะ
ดีขึ้น
<chuckles> งั้นเดี๋ยวพี่ตุ้มลองแนะนำตัวนี้หน่อยว่ามันทำงานยังไงบ้าง
ได้ก็จริงๆผมกับพี่นี่แหละทำงานกันมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเรา
อ่าครับ
จะไปดูในส่วนของหน้าจอของผมแล้วกันจริงๆเนื้อหาเรื่องราวอันนี้คือด้วย
<coughs>
เนื่องจากว่าเราทำงานที่บ้านแล้วพองานเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาว่างแม่งก็เยอะแม่งไม่รู้จะทำอะไร นะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่ป๋องผมอยากทำของเล่น
อืมอยากได้ของเล่น
ว่างจ้ะ
ว่างจัดว่างจัดเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องหัวหน้าเลย
ว่างจ้ะ ฮะหัวหน้าไม่รู้
<chuckles> ฟ้องหัวหน้าอ๋อหัวหน้าไม่รู้โอเค
ไม่รู้แต่สถานะ
เนี่ยแหละ <chuckles>
public สถานะ public อยู่ไม่เป็นไรหัวหน้าไม่รู้
อ๋อ อ๋อ <chuckles> จังๆเลยพี่อย่างงี้อ่ะ
อ่ะโอเคก็ เลยไปแบบว่าพี่ป๋องผมอยากทำของเล่นแล้วจริงๆผมก็ไปดูในส่วนของพวกอะไรอะ
อืม นะครับ
เว็บเมืองนอกเนาะไอใน YouTube นี่แหละ
อืมอืม
เห็นเขาทำแบบโอ้โหเคยดูว่าที่มันทำเป็นแบบรางแล้วก็วิ่งไปรอบบ้านเนี่ย
อืมอืม
ผมก็เลยแบบ
อ๋อเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้เล่นได้แล้ว ช่วงว่างๆนี้ก็น่าจะสนุกนะ ฆ่าเวลาไปได้เยอะหลังจากงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีการพูดคุยกับพี่ป๋องเนี่ยผ่านเขาเรียกในส่วนของ
อืม อืมอืม
community นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้ใช้งานตรงนี้สามารถที่จะสร้างได้นะ แต่ว่าจะต้องทำการ request ไว้ให้กับทางแอดมินเขาเป็นคนเปิดให้นะครับ จริงๆวิธีการสร้างก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ
อืม
เนี่ยเราก็สามารถโพสต์พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเราเล่น Facebook อ่ะ
อืมอืม
ใช่ป่ะ เราอยากได้รูปอะไรปุ๊บเราโพสต์รูปไป นะ เนี่ยแล้วก็การเข้ามาเสนอไอเดียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็บอกเอ้ย
อืม
ตอนเนี้ยผมก็ลองเขียนดูแล้วไอเนี้ยผมก็มีการจำลอง
<clears throat>
ในส่วนของเขาเรียกเป็นห้องแล้วกัน เนาะเป็นห้องเป็นบ้านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการโพสต์
อืม ครับ <clears throat>
การพูดคุยอะไรต่างๆก็
อ๋ออันนี้เรา อืมก็อันนี้เราก็คุยกันมาส่วนหนึ่งแล้วแหละ
ที่คุยกันน่ะระหว่างพี่กับผมเนี่ย ใช่ป่ะ
อืมอืม
เออพวกเนี้ยเวลาเราคุยกันเนี่ยมันก็ real time อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยก็สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะตอนแรกผมทำเป็นรูปสเก็ตให้พี่ป๋องดูใช่ไหมมันก็จะเป็นแค่ picture เนาะแต่ทีเนี้ยพี่ป๋องเขาก็บอกอยากได้เป็น
ครับ
3D เนี่ยเราก็สามารถคลิกนะครับแล้วก็ ให้มันดูเป็นรูปแบบ 3D ได้ด้วยนะครับในรูปแบบแพลตฟอร์มของตัวนี้นะ
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะพูดง่ายๆว่าเราแค่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตอ่ะพี่ป๋อง เราไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะแค่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สามารถเปิดดู
อืม
preview ได้ละ เนี่ย
อืมโอ้ยงี้ก็สบายเลย
ง่ายปะล่ะ เออ
ใช่ใช่
หมุนได้360องศาเป็นแบบ real time ด้วยใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยจริงๆมันก็มีในเรื่องของเครื่องมืออื่นๆเพิ่มนะจริงไอ้พวกเนี้ยเราสามารถไปใช้งานดูได้เลยมีในเรื่องของพวกการเขียนคอมเมนต์อะไรต่างๆได้หมดเลย ใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ งั้นพี่ตุ้มลองเขียนคอมเมนต์มาแล้วลองโพสต์ดูหน่อยดิได้ไหม
แล้วก็
<laughs>
เอาอันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้อ๋อนี่ไงมีผมเคยเขียนไปแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะลอง
นี่
ใช่ลองคลิกเข้าไปดูดิ
เนี่ยก็ล่าสุด
อืม
เนี่ย พี่เพิ่งโพสต์มาหาผมเนี่ยช่วยแชร์ไฟล์ 3D มาหน่อย
อ่าอ่า ใช่ใช่จะลองเอาไฟล์ 3D มาดูว่าทำยากไหมหรือว่าต้องซื้อนี่ซื้อทั้งหมดหรือเปล่าพี่หรือว่าปริ้นเอาได้
ปริ้นชิ้นงานตัวนี้นะ
ไม่ปริ้นชิ้นงานรางอ่ะ ได้ไหมหรือว่าต้องซื้อ
อยากที่จะปริ้น
อยากคิดจะปริ้นใช่ไหม
อยากที่จะปริ้นพี่รู้ว่าไซส์ตรงนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย2 เมตร
เดี๋ยวพี่เปิดดูไฟล์ดีกว่าเดี๋ยวผมแชร์ตัวไฟล์ให้พี่ดู
อ๋อได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าไฟล์ถ้าพี่ปริ้นอ่ะมันจะมีขนาดไซส์เท่าไหร่ เนาะ
อืมครับ
โอเคทีนี้ <coughs> ในเรื่อง ของการเขียนตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับ ผมก็เขียนจากตัวโปรแกรม SolidWorks นี่แหละ เนาะ
อืมครับ
จริงๆมันเขียนจากในตัวแพลตฟอร์มได้มันก็จะมีฟังก์ชันของมันอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เขียนจากตัวโปรแกรม SolidWorks เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปดูในส่วนของไฟล์ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตานะครับของตัวโปรแกรม 3DEXPERIENCE เนาะ
<clears throat>
เนี่ยเราก็มาในส่วนของตัว Space นะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้สำหรับในเรื่องของการใช้งานร่วมกันกับคนที่เราต้องการให้ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก่อน
อืม
ตัวนี้
โอเค
วิธีใช้งานเนาะสมมุติผมอัปโหลดไปแล้วเนี่ย คือมันจะมีลูกศรตรงเนี้ยเราสามารถมา Open with นะครับ ใน SolidWorks Add-in XDesign XFrame หรือเขาเรียกแอปอื่นๆที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราเปิดใช้ที่เราสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ
ใช่ใช่มีอยู่หลายตัวมากเลย <clears throat>
อ่ะเนี่ยไอเนี้ยคือผมเปิดจากตัว
ตัวคลาวใช่ไหมพี่
แพลตฟอร์มเมื่อกี้นะ ใช่ มันก็จะทำการลิงก์ในส่วนของข้อมูลเนี่ยถึงกันอยู่แล้วนะครับ
โอเค อืมโอเค
มันจะเป็นลักษณะ
แล้วนี่พี่แชร์ไฟล์ให้ผมยังหรือว่าเดี๋ยวแชร์ <clears throat>
ยังไม่ได้แชร์ครับพี่ใจเย็นใจเย็นครับ
ยังไม่ได้แชร์
ผมขอเหลาตรงนี้ก่อนนิดนึง
อ๋อ อ่าเหลาเลยเอาให้แหลมเลยนะพี่
<laughs> นะครับ
<chuckles>
ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็คือเราก็เขียนจากตัว SolidWorks ปกตินี่แหละนะครับ
อ่า <clears throat>
ว่าเวลาเราทำการเซฟเนี่ย จะสังเกตตรงแถบ Task Pane เนาะวัยรุ่น SolidWorks ก็ต้องรู้ว่าตรงนี้คือแถบ Task Pane นะครับ มันจะมีในส่วนรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อ่าครับ
<coughs> ตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่าเรามีชิ้นงาน part อะไรบ้างเนาะรวมไปถึงพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ย มันจะเมื่อเราเซฟไปแล้วเนี่ยมันจะไปจัดเก็บที่ไหนนะครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะมาตั้งในส่วนของการจัดเก็บตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
coordinate เนี่ยเราสามารถเลือกพื้นที่ได้นะครับ ในส่วนของ space นะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยของผมมีเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าผมสร้างเอาไว้เพียบนะฮะ
งานเยอะดิงั้น
ว่างจาก
<chuckles> ว่างจัด
ว่างเยอะว่างเยอะเลยสร้างเล่นๆ ไม่มีอะไรทำนะฮะ
<chuckles>
เนี่ยก็เราจะได้ส่วนตรงนี้มานะครับ
<clears throat>
เมื่อเราเขียนแล้วก็เราเซฟขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในส่วนของตัว Space ของเรา ก็คือในส่วนตรงเนี้ยเป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วมันทำอะไรได้อีกนะครับ ก็คือเราสามารถเอาไปเปิดในส่วนของตัวที่มันเป็นอะไรนะ XDesign เดี๋ยวผมเปิดดูด้วย
อืม
อันนี้ผมปิดไปก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับไอตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
อืม
การทำงานเพราะว่ามันอย่างว่าแหละ พอมันเป็นยุค 4 4G 5G
4.0อ่ะ
6G
4G 5G เฮ้ย
จะไป 6G แล้ว
ต้อง ตามนโยบายรัฐบาลที่ 4.0 พี่
เออนั้นนั่นแหละนั่นแหละ นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของที่ผมเปิดจาก
<chuckles>
SolidWorks ใช่ป่ะแล้วผมมาเปิดใน Design เราก็จะมีเป็นชิ้นงานในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ
อ๋อก็ดูได้ก็อืม โอเค
เนี่ยมีใส่ทรงใส่สีเนี่ยตามคอมเมนต์ที่พี่ป้องเคยให้ผมใส่เนี่ยเห็นป่ะ
<clears throat> อืมๆๆ
พี่บอกให้ผมใส่สีด้วยเนี่ยผมก็มานั่งไล่ใส่เนี่ยเห็นป่ะ
อืมครับ
ผมถ้าทำของเล่นของเล่นมันต้องมีสีฉูดฉาดใช่ไหมจริงๆผมจะทำเป็นแอนิเมชันอีกนะแต่ ด้วยความแบบว่าช่วงนี้ไม่ว่างแล้วอะ
ไม่ว่างแล้วใช่ไหมงานเยอะโอ้ย
ไม่ว่างแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจแล้ว
<chuckles> เริ่มขี้เกียจแล้วดิ <chuckles>
โมเดลตัวนี้มันยังไม่เสร็จนะครับมันยังไม่เสร็จ
อืม
เราก็สามารถที่จะเอามา preview เปิดดูได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาใส่สีใส่
อืม
matte อะไรพวกเนี้ยเพราะว่า
<clears throat>
ในเรื่องของการใส่สีใส่ matte เนี่ยตัวไอ้ X Design เนี่ยเขาก็มีให้เราเลือกใช้อยู่แล้วเนี่ยไอ้สองอันเนี่ย
อาครับ อืมแล้วผมจะแก้อะไรได้ไหมพี่สมมติว่าผมวิวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพี่แชร์ให้ผมเนี่ยผม แก้ไฟล์อะไรต่างๆได้หมดเลยใช่ปะ
ได้ก็สมมุติเวลา <coughs> ถ้าพี่ป๋องจะแก้ใช่ไหม
ครับ
ผมต้องไปให้สิทธิ์ในเรื่องของการเข้าถึงไฟล์ก่อนนะครับ
อืม
ผมก็ต้องมาที่ Space ของผม นี่ Space ตัวนี้ นะครับผมกลับมาที่โฟลเดอร์
ครับ
แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ตัวนี้ นะครับ
อืม อ๋องั้นพี่อินไว้ผมหน่อย
เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะมาทำการ add member เดี๋ยวให้ไปดูที่หน้าจอของพี่ป๋องก่อนว่าไอโฟลเดอร์ตัวเนี้ยมันไม่มี
อ่าได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมไป
ใช่ป่ะ สวิตช์เดี๋ยวเราสวิตช์ไปที่หน้าจอพี่ป๋องครับ
อ่าได้
ทีนี้เดี๋ยวให้จับตาดูที่หน้าจอของพี่ป๋องไว้นะเดี๋ยวผมจะทำการแชร์ในส่วนของโฟลเดอร์เข้าไปแล้วกันเนาะในพื้นที่ของผมนะครับ
โอเค อ่าครับได้ครับ
ผมทำการ add member เข้าไป ตาเรินชัย
อ่า
add member ผม add member เข้าไปละลอง
เดี๋ยว
refresh ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาเห็นป่ะ
นี่ไงจะมีข้อความมาแล้วผม refresh เลยดีกว่าผมไม่ดูข้อความ
พี่กดไอตัวกระดิ่งให้เขาดูหน่อย
อ๋อกดตัวกระดิ่งอะ
ไอลูกกระดิ่งเนี่ย
<coughs> แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวถามไปล่ะพี่ขอโทษ
นี่ไง real time นี่ไงข้อความมาแล้ว real time ด้วย นี่ไง
ทีนี้ พอข้อความมาปุ๊บเราก็จะเห็นในส่วนของตัว space ของผมที่แชร์ไปให้พี่ป๋องใช่ป่ะ
ครับ
นั่นแหละพี่ป๋องก็ไปจัดการในเรื่องของพวกไฟล์อะไรต่างๆพวกนี้ได้เลย
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผม
พี่ป๋องจะเล่นจะทำอะไรก็ได้
อืมโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองเข้าไปแก้หน่อยดีกว่านะ ลองไปปรับเปลี่ยนดูว่า มันทำอะไรได้บ้าง โอเค ก็อันนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของตัว Space ของผมนะครับ ซึ่ง ไฟล์ที่พี่ตุ้มแชร์มาให้เนี่ยก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูนะครับ อันนี้ผมเปิด
พี่ป๋องเปิดเลย
Add in ในส่วนของตัว SolidWorks ขึ้นมานะครับ ก็เปิดผ่านหน้าต่างนี้ได้เลย
อันนี้พี่ป๋องจะแก้อะไรก็สุดแล้วแต่เลยนะผมยกสิทธิ์ให้
นี่ก็รอ ได้ครับผมได้เดี๋ยวผมแก้ให้ สุดๆไปเลยพี่
อย่าแก้ผ้าอย่างเดียวพอทนดูไม่ได้
<laughs> โอเค ทีนี้ไฟล์ได้มาแล้วนะครับทีนี้ลองเช็คดูว่ามันมีอะไรที่เราจะ ปรับเปลี่ยนได้บ้างหรือ
ไอราวบันไดอ่ะผมจำได้ว่าผมไปตัดมันออก
เมน นี่ไง ใช่เดี๋ยวผมลองแก้ตรงนี้ดีกว่านะพี่อันนี้พี่ทำอะไรไปบ้างเนี่ยตัดไว้ใช่ไหมเนี่ย
ตัด
เรารางเข้าเหรอหรือว่าไง
ตัดเลยมั้งผมจำไม่ได้พี่ป๋องเขาลองแก้เลยเพราะว่ามันแก้ได้อยู่แล้วครับพี่จัดไปจัด
ได้ ได้โอ
ให้ผู้ชมเขาดูหน่อย
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผม take ไฟล์ออกมาก่อนนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ edit component นะครับในฟังก์ชัน SolidWorks ได้เลย แล้วก็อันนี้เราก็มาดูว่าฟังก์ชันตัวนี้พี่ตุ้มตัดด้วยอะไร นะครับไล่ดู
ต้องไล่แล้วน่าจะจุดพัดนี่แหละ
พี่ตุ้มน่าจะเจาะเพื่อใส่รางอยู่
เออ
โอเคงั้น space
จะจริงๆจะ space จะ delete ก็ได้นะสุดแล้วแต่เลย
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยว space ไว้ดีกว่าเผื่อว่าพี่ตุ้มจะเอาตัวไฟล์ไว้ทำอย่างอื่นด้วยอันนี้ผมออกจากตัว edit component นะครับ โอเค
จริงๆ delete ไปเลยก็ได้นะพี่ป๋อง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อุ้ยเดี๋ยว แหนจะลบทำไมเราเขียนแล้วโอเค อันนี้ผมเช็คอินกลับเข้าไปใหม่นะครับเพื่อให้ไฟล์มันอัปเดต
อ่า
โอเคแล้วก็อันนี้ save เป็นตัว revision ใหม่ด้วยนะ โอเคแล้วก็กด save ปึ๊บ <coughs> นี่ก็รอไฟล์กำลังอัปเดตขึ้นคลาวด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวดู status ตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว division C นะครับแสดงว่าอันเนี้ยเรามีการแก้ในส่วนของตัว division B ไว้แล้วนะครับก็ โอเคงั้นเดี๋ยวลองกลับไปดูที่หน้าต่างของพี่ตุ้มนะครับว่าไฟล์ตรงนี้มันจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับ
อ่ะโอเค
อันนี้เดี๋ยวผมปิดก่อนนะพี่แป๊บหนึ่งโอเค
ก็ เป็นแล้วครับ ก็ทีนี้เวลาเรามาเช็คนะครับผมก็จะเข้ามาในตัว Space ของผมนี่แหละนะครับแล้วก็หาไฟล์ที่ทางที่เขาเพิ่งแก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ผมก็เปิด Open with กับ SolidWorks นี่แหละครับ เปิดขึ้นมา
โอเคไฟล์มาแล้วเป็นไงบ้างพี่
มันก็ เนี่ยไฟล์ของที
อ๋อโอเค
่ ทำการแก้ไขมาเนี่ยมันก็จะถูกทำการแก้ไขไปแล้วเนาะ
ครับก็อันนี้ถือว่าใช้ไฟล์ Database เดียวกันแล้วก็อัปเดต real time นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะได้มีการทำงานกับไฟล์ที่มันอัปเดตยิ่งเป็นไฟล์ที่เราทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย
โอเค
ถ้าเกิดเราได้รับไฟล์ที่มันไม่ได้อัปเดตหรือว่า เป็นไฟล์เก่าเงี้ยมันก็จะเกิด
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
โอกาสพลาดมีสูง
เพราะว่าตัว ผมว่าในตัว 3DEXPERIENCE เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของพวกฟังก์ชันตรงนี้เข้ามาช่วยเราเรื่องการทำงานในเรื่องของการสื่อสารนะครับ
ใช่ๆยิ่งเราอยู่ไกลกันด้วย แต่ตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้น ครับผม
ถึงเราจะอยู่ไกลแต่ไฟล์เราก็ใกล้กันนะพี่
ใช่ครับเพราะว่า
<chuckles> หวานไหมหวานไหม
<laughs> เราจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะจริงๆ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ กรณีถ้าเป็นตัว 3DEXPERIENCE เนี่ยก็ เราไม่มีโน้ตบุ๊กเราไม่มี PC นะฮะเราสามารถใช้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือเราก็ได้นะครับเพียงแค่มีลิงก์อยู่ในมือถือเราอ่ะเราก็สามารถกดเข้าไปใช้งานได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเราสามารถไปเช็คในเรื่องของโพสต์อะไรต่างๆพวกนี้ได้ด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารนั่นแหละนะ
ครับ
มันจะได้ทำงานได้ไวขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของแอปต่างๆพวกนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ
ครับ
เยอะเลยมันมีลูกเล่นให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก มีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา เขาเรียกอะไร
อัปเดต
อัปเดตให้ดูนะ
อัปเดต ครับ
ครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ในส่วน นี้ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำงานเนาะ
โอเค ครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลก์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
กดตะไคร้ด้วย โอเคครับก็เดี๋ยวงานตัวนี้เดี๋ยวผมก็ไปสานต่อให้จบโปรเจกต์ผมนี่แหละนะครับ
โอเค ได้ๆๆๆเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยพี่
โอเคได้ครับผม
โอเคครับผมงั้นวันนี้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับ